ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอังเปา ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Stickman War Clash of Stick นะครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ Stick War Legacy นะ เออ หรือว่า Stick War 3นั่นแหละ เออ ไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้ครับ เรามาดูกันดีกว่า โอเค ขอดูซิ Lucky Wheel Lucky Spin Free Spin เลย ขอให้ได้อะไรที่มันดีๆนะ โอ้โห ถ้าคุณอยากได้อีก <coughs> คุณสองโฆษณา กูเกลียดมึง โอเค Special Offer โอเค ขอดูการอัปเกรดสิ โอเค Miner กู Miner กูทำไมมันไอ้นี่จังวะ นี่คือรูปปั้น อื้อหือรูปปั้นกู รูปปั้นกูฮะโอเค ผมรู้ละ ถ้าเราอัปเกรด ถ้าเราไม่ซื้ออะไรอะ่ะ แล้วเราแพ้อะอ่ะ เดี๋ยวพอใจดีครับ ค่อยซื้อก่อน รู้จักประหยัดสมากครับ ไอ้เชี่ย โอเค คราวนี้ขอดู <coughs> Booster หน่อย โอเคอันนี้มันต้องใจ <coughs> อันนี้มันดี อันนี้ shop โอ้โห มึงกะเอากูใช่ไหม เออ เดี๋ยวมึงเจอกัน โอเค ขอดูด่าน ขอดูด่าน มีโหมดด้วยนะ โหมด campaign zombie survival แล้วก็ boss challenge โอเค ด่านแรกเริ่มกันเลย เรายังไม่อัปเกรดอะไรก่อนนะ นี่คือโหมดธรรมดาทำลายรูปปั้นศัตรู กด miner กูรู้แล้วมึงไม่ต้องสอนกู โอ้โหรูปปั้นกูไม่ใช่อาชินอนนะเป็นอะไรไม่รู้อะโอเค เรียกซอฟต์บาร์มารัวๆสักหาคนแล้วก็ยากไปไหนโอเค โอเค ขุดไปเท่าท่าไอ้เจ้าทาสขุดไป ไอ้พวกไพร่ขุดไป โอเค ถ้าครบ5คน ถ้ามันเลยนี้แล้วเราจะโจมตีเลยครับ โจมตีทำยังน้อยอยู่ทำยังน้อย เออ ฟันกันเข้าไป ฟันกัน ฟันกันเข้าไปอะดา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 กูรู้แล้วว่ามึงมีคัสเตอร์ดาจินโอ้กูไปแล้ว ไปแล้วจ้า โอเคให้มันมาก่อนโอเคกูจุกูบุกเลย ถ้ามาแล้วเราจะจู้มันไปเรื่อยๆครับ ฮันแน่ฮันแน่มาสิไอ้โง่ เราก็จะปั๊มหนังเฮ้ยมันซ้อนกันได้ด้วยหรือวะ เอาอะเอาอะ6โอเคมัน ฮันแน่มึงกูไม่บุกหรอก แล้วกูบุกเข้าไปโอ้ถ้ากูบุกเข้าไปถ้าผมบุกเข้าไปมันจะเป็นยังไงอะ โอเคตัวเพิ่มซอสหวานละ เฮ้ยป้อมจะแตกแล้ว yes ตืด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 โอเคคุณได้ดี200อันนี้มันมี10มันก็ไม่แปลกอะไรหรอกโอเคคุณจะอัปเกรดอะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ผมจะดู <coughs> เกมมิ่งโก800ฟรีเหรอผมเคยลองแล้วนะ ปรากฏว่า Roblox ผมอะมีปัญหาเริ่มใหม่มันเลยแล้วผมไม่เล่นอีกเลยแต่เล่นในคอม ผมเล่นในคอมนะไม่อยากเล่นในโทรศัพท์เพราะมีปัญหาเรื่องแบบนี้แหละ จาก Roblox ฟรี ตอนนั้นแบบผมอะเป็นคนที่คลั่ง Roblox มาก ว้าว โอเคคราวนี้มันจะซื้ออะไรดี โอเคผมขอ <coughs> เอาตังค์ที่มันน้อยที่สุดก่อน โอเคเราเลิกกันเลยดีกว่าไม่ต้องอัปเกรดเฮียอะไรละ <laughs> ด่านหนึ่งผ่านไปด่านสองไปจะเป็นยังไงว่า Unlock Archer ทำลายรูปปั้นอาชิดอนโอ้ว้าว ว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ นี่ครับ กดเลย โอเคบุกเลย โอเคคราวนี้เราจะต้อง <coughs> ซอดว่าเราทำไมมันอัปเกรดเร็วจังวะ อ๋อฤดูหนาว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวมันมีไอ้นี่เพิ่มอีก ซอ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  ซอซอเดี๋ยว มีเท่าไหร่วะเนี่ยโอเค เรามีเยอะกว่าพวกมันหรือเปล่า โอเค เรามีเยอะกว่าพวกมัน โอ้โห สงสัยเราต้องอัปเกรดซอสหวานซะละ ถ้าไม่อัพก็คือไม่ได้ครับ อาชีดอนมันจะมาบอกว่า เร็ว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 อย่าให้กำลังเสริมมันมา เรียบร้อยครับ Victory แคมคูณสอง มันแน่นอนว่าใช่หรือว่าไม่ <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาเล่นสามด่านนะครับ part นี้ เล่นสามด่านพอ เดี๋ยวถ้าคลิปยาว 15 นาทีนี่คือผมจะลงไม่ได้นะครับ ยาวเกิน 15 นาทีไม่ได้ครับ Mini World เคยเล่นอยู่นะ สนุกนะ แนะนำเลยไปเล่นได้ครับ <laughs> มันสนุกดี จำไม่ได้แล้วว่ามันอัปเดตถึงไหนอะ เออ ลาซาด้าใหม่ โอเคปิด โอเคเรามี1,800เราจะซื้ออะไรดี อาชิรอนมาแล้ว ในซอสหวานกู ซอสหวานกูหาย ซอสหวานกูอยู่นี่ ราคา800เหลือ1,000ถ้าอัพเหลือ1,000นะครับ ถ้านักอัพเราอัพแพงนะครับ900เลย แต่เราไม่อัพก่อนทฤษฎีนะครับ โอ้โห มึงมีถึงด่าน50เลยเหรอวะ เฮ้ย เอามึงเอาจริงดิ อ๋อ แต่ระดับ อ๋อ ผมรู้แล้ว ถ้าเป็นด่านสีเหลืองอ่ะ มันจะปลดล็อกตัวละครต่างๆ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ ผมรู้แล้ว แล้วจะมาทำไมเนี่ย โอเค แอมบูช โอ้ โอ้ ว้าว <laughs> What is that? ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย ขุดเข้าไป ขุดไป ขุดไป เฮ้ยเฮ้ยแอมบุตมาแอมบุตเฮ้ยถอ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 ย ถอยโหดโหดมันโหดมันโหด มันอำมหิต ไอ้เชี่ยเป้าจะแตก เย็นแม่ ใช้แกนฟรีโฆษณา โอเคบุต อย่าบุกมานะ อย่าเพิ่งบุกมา โอ้ กูบอกว่าอย่าเพิ่งบุกมาไง ไอ้โง่ ย่อ ชิปละ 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 เดี๋ยว อนุญาตเดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่ง โอ้โหคราวนี้แล้วกูจะทำไงต่อ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง โอเคครับ ตอนนี้เราผ่านซุ่มโจมตีอันชั่วร้ายไปแล้ว โอเคด่านต่อไปที่สี่ใช่ไหม ผมได้อัปเกรดเรียบร้อยแล้วครับ นิดนึงโดยใช้โฆษณา ไม่บอกว่ามึงใช้ไม่ได้ไง โอ้โห โอ้โห โอ้ว้าว โอ้โห โอ้โห เป็นอะไรที่นี่มากเลยครับ เป็นอะไรที่งงครับ งงจริงๆอ่ะขนาดแบบว่าตอนที่ยังไม่ได้อัดคลิป ตอนที่ยังไม่ได้อัดคลิปอ่ะ ก็คือแบบว่า ยังใช้ไม่ได้ ตอนนั้นใช้ได้ What the hell โอเคได้ละ ผมได้ทำการไปอัพ รูปปั้นมานิดนึงนะครับ นี่ครับ อัพ miner เต็มเต็มครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ปิด <coughs> รวนหมด โอ้โห โชคดีที่อัปเกรดมาเนี่ย เฮ้ย ชิปละ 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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้มาต่อ เดี๋ยวไปไม่น่าไหวแป๊บหนึ่ง โอเค เราต้องพึ่งโฆษณาซะละ อะไรวะ ว้าว เป็นการซ่อนฟันที่ดีมาก โอเค เราไปโจมตี โจมตีสิ โอเค เราไม่น่าพร้อม มันยังไม่เรียกนักธนูมาเลย เดี๋ยวตอนนี้เราเรียกซอสบาทมาก่อน โอเค เริ่มทำสงครามได้ เรียบร้อยฮะ นักธนูมาแล้ว แต่มันก็มีตัวเดียวนะ เรียบร้อยฮะ มันเริ่มไม่ไหวกับเราละ คำเตือนกำลังเสริมเรียบร้อยฮะ ตูมเข้าไป ตูมเข้าไป เรียบร้อยฮะ มึงทนกูไม่ได้หรอกไอ้โง่ แต่กูทนกับคาสเซิลอาเชรอนมึงได้หรือเปล่า ไม่รู้ครับ เรียบร้อยฮะ ชนะไปแล้ว